สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ พอดีคุณแม่กำลังแกะกุ้งอยู่ แล้วเราก็มีเตาอบเสียวหมี่นะครับ ที่เป็นตัว steam นะครับ หรือว่าไอน้ำนั่นเองนี่ เมื่อเช้าเราอบขนมปังไปนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเอาถาดออกมาเพื่อลองอบกุ้งดูนะฮะ เราจะลองอบกุ้งดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ กุ้งของเรานะครับ ก็โรยเกลือใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ พร้อมเข้าเตาอบแล้วอ่ะโอ้วันนี้เมนูเราเยอะมากเลยนะครับ มีแกงจืดด้วย เดี๋ยวตอนเที่ยงอาจจะมีอ่าก๋วยจั๊บนะครับ นี่กุ้งเราเข้าเตาไปเลยตรงปิดเตา จุดนี้คือจุดใส่น้ำนะครับ เราเติมเข้าไปแล้วนะครับ มันจะเป็นเราเติมเท่าฝานี่เลยนะ มันเขียนให้แมวก็เทน้ำใส่ฝาแล้วก็เอาจากฝาเนี้ยเทลงไปข้างล่างนะครับ นี่ก็ตั้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับ กด อ่า มันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ กุ้งเราก็เดี๋ยวก็สุกนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีนึงนะ กลิ่นหอมหวนมากเลย ดูสังเกตดีๆมีไอน้ำออกมานะครับ นี่คือเป็นเตาอบไอน้ำนะครับ เรียกว่า steam oven นั่นเองนะครับ เราก็เลยนำมาอบกุ้งลองดู โดยใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไร แต่ดูจากลักษณะแล้วเหมือนจะกินได้ทั้งเปลือกเลยนะเนี่ยเรียบร้อย ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ อ่ะ เอาออกมานะครับ โอ้โห อ่า ไปขึ้นโต๊ะครับ อือหืออืมกุ้งอบเกลือโดยเตาไอน้ำนะครับ เตาอบไอน้ำกินแบบนี้
มาผู้มักเปื่อยแต่เฮาแต่เฮามักหยำ
อ่า อาหารเต็มโต๊ะเลยนะครับ
แต่เฮามักหยำ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ว่าแล้วนะ
อันนี้นึ่งไก่สูตรโบราณ
นึ่งไก่สมุนไพรโบราณนะครับแล้วก็ต้มจืด
อืมไก่ ไก่บ้านสามเอ
โอ้ไก่บ้านสามเอด้วยนะครับ
อืม
เป็นไงครับ กุ้ง กุ้งเตาอบไอน้ำกินได้ทั้งเปลือกครับ อือหือ
อืม
กรอบ กรอบเกลียว ดูจะเห็นว่ามันแยกออกมาจาก เปลือกกับเนื้อแยกออกมาจากกันเลยนะฮะ
น้ำจิ้ม
มันก็จะไม่ต่างกันมากกับกุ้งทั่วไปนะครับ
ซีฟู้ด ปลาร้าน้องบัว
เฮ้ยปลาร้าน้องบัวก็มานะครับ เฮ้ยอาเต้ามีกุ้งไหม นี่กุ้งเนี่ยเห็นไหมกุ้งเนี่ย มาดูเร็วมา
เออ
ครับ ครับกุ้งกินง่าย เราจะลองกุ้งกัน
สุดยอดเลยเว้ย เฮ็ด เทื่อแรกแล้วมีแต่เฮ็ดน้ำปูแต่เก่า
กินได้ทั้งเปลือกจริงๆนะครับ
มีแต่ปูเฮ็ดให้กินแต่เก่า
เพราะว่ามันเป็นกุ้งเปลือกอ่อน ได้การเลย นัว นัวเกลือที่ใส่ไป
น้ำจิ้มไก่ คนมันบ่กินน้ำหมูเลยโอ้ยนั่นเด้ ซอยแบบนี้มันเอาเปรียบเฮา เอาเปรียบเฮาอีหลี
อืม อืม ยอดนะครับเตาอบไอน้ำจากเสี่ยวมี่นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ เจ ที การไฟฟ้านะครับผม